ไปๆ ย้ายๆๆๆ <laughs> กล่าวทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง ตอนนี้ถือว่า อยู่ไร่อยู่นา เพราะว่ามื้อนี้มีจุดประสงค์ไปฮูดข้าวพี่น้อง แล้วก็พี่น้องไปเบิ่งนำกันวิธีการฮูดข้าวของชนเผ่ามังกรเฮา แล้วก็เป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกัน ฮูดไปแล้วสองเป่าแต่ยังบ่ทันเอาเมือ สองเป่านี่นะ สิฮูดข้าวให้โตน้อยๆนี่แหละ เพราะว่ามื้อนี้ให้ได้สองกระสอบ สองคน คนละกระสอบนี่แหละ ฮูดใส่กระยังใส่กระตานี่แหละนี่ คนละกระยัง บรรยากาศหลังฝนเซาตก เย็นสบาย ปอดโต เบิ่งอันน่ะข้าวพี่น้องเอ้ย แช่น้ำมาเลย บ่อนนี้มันเป็นห้วยน้อยๆ แล้วก็น้ำไหลจากมาแต่ทางเฮามาทำอิฐนี่นะ แล้วก็ห้วยมันเป็นหอมๆหน่อยนึง เพราะว่าน้ำมันไหลมา แล้วก็บ่อนนี้รถจก ชุดก่อนตอนรถเฮ็ดนาข้อยนี่แหละ เราก็จกเป็นหนอง แล้วก็เลยน้ำมันอังปลูกข้าวบ่อนนี้ เพราะว่าข้าวมันงาม เพราะว่าน้ำมันจะไหลแล้วมันอังวันนี้ ก็เลยมันจะแช่น้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้าวนี่กะ ป๊า <laughs> ลมอาญะมาเลยนี่ น่าเสียดาย สิฮูดไปทางพุ้น มาฮอดพี้ มื้อนี้สิลองเบิ่ง <laughs> ฮูดข้าวพี่น้องเอ้ย โดนแล้วบ่ได้ฮูดข้าว เกือบปีสองปีแหละ หกอาญะ เอาเป่า เอาเป่าไปนี่ นี่ของข่อย ฮูดก่อนเลย โอ้ หญ้าก็หกขนาด เอาแต่เฉพาะหมากมันนะ เครือหมากถั่วเด้นี่ ยาก ນີ້ແຫຼະວິທີການຮູດເຂົ້າ ແລ້ວກໍເຮົາເບື້ອງພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ຄົນລະເບື້ອງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍເຂົ້າຫາກັນ ເອີ ຢູ່ຄົນລະເບື້ອງ. ທາງນີ້ນີ້ແມ່ເພິ່ນຮູດ ຕອນຝົນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕົກ ສອງສາມມື້ກ່ອນ. ມີແຕ່ເຟືອງເລີຍທາງນີ້ ເຟືອງງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ຝົນກໍຢາກຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີ່ມຕົກແລ້ວທ່ານນະ. ເຮົາກໍໄດ້ຍ້າຍເບື້ອງລະຊົນເລີຍ ພຸ້ນແຫຼະ ເມຍຢູ່ທາງນັ້ນ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິມັດກະຕ່າໃສ່ແອວ.
ก็ตอนนี้ถือว่าเต็มแล้วก็ยังหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ หากก็เต็มก็ยังหนึ่ง ถือว่าสองหอบตอนนี้สิไปโหยไปถอก บนกระเป๋า ไปถอกบนกระสอบ ว้าวผลเต็มเลยก็ยัง เต็มก่อนแล้วผู้ เราเริ่มใหม่จนครึ่ง คอยเฮาก็เต็ม ก็ยังหนึ่ง ยังอีก หนึ่งก็ยังถือว่าเต็มเลย เต็มเลยพี่น้อง หรือว่าสอง เต็มเลยเลย ต่อเป่าใหญ่เลย เม็ดเข่ากับเม็ดใหญ่กันนี่ ต่ออีกบัดนี้ วิธีการหุดเข่า ก็แบบนี้แหละ อ่ะอยู่คนละโซนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮาโซนทางพุ่นคือเก่า โอ้ยแดดปานยังเว้ย แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน เป่าตัวนี้ถือว่าเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เราก็ได้เป่าหนึ่งอีกเป่า เป่าใหญ่แล้วบัดนี้ อ๋อทางน่ะ ครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เสียงฟ้าฮ้องครึ้มครึ้มครึ้มอยู่กินี่ นี่ทางฝั่งนี้ ฟ้าฮ้องกินี่ ยังสิตกอีกบ่ฝนนี่ก็ได้ เฮาก็ มัด เรียบร้อยเลย แล้วก็เฮาสิแบกออกไป ไปเถียงนาเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาย้านฝนตก ตกมาจนเฮาบ่ทัน เต็มแล้วเฮาก็แบกออกไปเลย ก็ถือว่าหนักเติบพี่น้อง หมวกก็บ่ได้เอามาซ้ำมื้อนี้แดดออก โอ้ยมีทั้งแดดมีทั้งครึ้มฝนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยผู้ ครึ้มฝนทั้งน่ะ อ่าถ้าว่าสู้ยังอีกเป้าหนึงบรรยากาศมีทั้งแดดมีทั้งฝนแล้วก็มาหอนี้ถือว่าเต็มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คนละกระยังเลยประมาณอีกผู้ละกระยังถึงสิเต็มพี่น้องเอ้ยยังบ่เต็มง่ายเถอะเออเป่านี่จะขาดเลยเป็นหูเป็นหูมันเลยหมดอนากัด
นั่งตรง
หึอืมแต่ว่ายังอีกกระยังหนึงเลยว่าครึ่งกระยังครึ่งพอเต็มเลยไปสู้อีกไปดิสู้อีกสู้อีกสิบสองโมงกว่าๆยังหมดเต็มกระสอบถือว่าหิวข้าวเลยพี่น้องอีกคนละครึ่งถือว่าเต็ม
บอกแล้วคิดนั้น
ในประมาณนี้คือว่าเมื่อกี้ให้เราเริ่มจุดนี้ไปพุ่นค่อยเริ่มจุดนั้นไปพุ่นเนี่ยวิธีการวิธีการอนาภัยก็ยังก็คือแบบนี้แหละเอาละทั้งพี่ ป๊าด หนูกินสะเลยพี่น้องเอ้ย หนูได้กินนี่ได้ ตอนนี้พากันหิวข้าวเลย ให้ลาวเด็ดอันน่ะยอดหมากบวบต้ม หรือว่าต้มอันน่ะจ้ำกับแจ่ว สิเต็มหรือบ่เนาะ พุ้นน่ะ เก็บหมากสาลีพร้อม ได้คนละครึ่ง บ่ฮู้สิเต็มหรือบ่ สิเต็มแล้วเด้บัดนี้ แล้วก็เพิ่มของข้อยอีก เพิ่มอีกหน่อยนึง นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กิน หลายทุกขั้นตอนเฮ็ดไฮ่นี่นะ ยาก เพื่อจะได้ป้อนเข้าในปาก <laughs> ก็บ่แม่นง่าย ฮะ ก็พอดี สิมัดได้หรือบ่นี่นะ นี่พี่น้อง ถือว่ามัดเรียบร้อยแล้ว นี่โตที่เหลือกะน้อยเดียว ตอนนี้อันน่ะหาเก็บหมากบวบก่อน พอจะได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หนึ่งโมงตรงแล้ว อยู่ไสแล้วหมากบวบล่ะ มันสิมีหรือบ่ ยังบ่ทันได้อันน่ะเกิดปานใด อ๋อ พู้น มันจะแก่แล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นอยู่ในพู้น หมากบวบกะ เมียไปเก็บเบิ่งก่อน ป๊าดโต น้ำ ผู้หมากบวบเห็นบ่พี่น้อง ทางเทิงผู้ มันจะแก่แล้วบ่จะคักปานใดแล้วแก่เลย ดึง เอ้า โอ้ อย่าแก่แล้ว โอ้ตักสิแบกได้จังได กระสอบใหญ่ๆ ทั้งเปลือก ประมาณอยู่สี่สิบปลายกิโล สี่สิบปลายกิโลกรัม โอเค สี่เป่า เรียบร้อย มีแต่แก่เมื่อแล้วบัดนี้ กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเลย นี่สิแต่งกินอาหารก่อน บัดนี้เฮาก็สิย้ายไป ดังไฟอยู่พุ่น สิแต่งกินพี่น้องเพราะว่าบ่อนเก่านี่บ่สามารถ ดังไฟได้แล้วเนื่องจากว่า เฮาเอาเข้าไปไว้บ่อนเถียงนานี่นะ ฮีตแบบ ชนเผ่าของเผ่าบรูนี่บ่ได้ได้พี่น้อง ถือว่า คันบ่ได้เอาเข้าไว้นี้ถือว่า ดังไฟทางลุ่มได้ คันเอาเข้าไว้นี่แล้วถือว่าบ่ได้ มันเป็นฮีตอีกแบบหนึ่งฮีตมันจะต่างกันพี่น้องเอ้ย ก็คือทุกคนเคยเห็นบ่ ทั้ง มีเล้าข้าวของ แถวบ้านนอกบ้านนาทุกๆบ้านที่ว่าชนเผ่าบรู เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดใกล้กับเพื่อนได้ เออ บ้านอื่นเมืองอื่นบ่ฮู้แต่ว่าบ้านของบ่าวลิดนี่ เล้าข้าวต้องเฮ็ดห่างจากบ้านประมาณ สามร้อย สามร้อย เมตร หรือว่า สี่ร้อย เมตร ປະມານນີ້ແຫຼະ ຫ່າງຈາກບ້ານ ເພາະວ່າເຮັດໃກ້ບໍ່ໄດ້ ເນື່ອງຈາກວ່າຢ້ານອັນນ່າເດັກນ້ອຍ ຍົກຕົວຢ່າງງ່າຍໆ ຄືເຮົາເອົາເຂົ້າໄວ້ເຮືອນຫຼາຍກະສອບ ເດັກນ້ອຍບໍ່ສາມາດຫຼິ້ນແບບສຽງດັງໂພງພາງອະໄລນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ນີ້ແຫຼະ ກໍເລີຍເຮົາເອົາໄວ້ແບບຢູ່ໄກກັບບ້ານ ມັນຈະງຽບ ແລະເດັກນ້ອຍບໍ່ສາມາດໄປຫຼິ້ນໄດ້ ດັງໄຟກ່ອນ ຫິວເຂົ້າວາບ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 ຢູ່ ເມນູມື້ນີ້ກໍຊິມີນະ ປາ ປາໄປໃສ່ໝ້ອງມື້ເຊົ້ານີ້ ແລ້ວກະມີຍອດໝາກບວບຊິປົ່ນໃສ່ ແລ້ວກະມີໝາກບວບພ້ອມ ກຳລັງປອກເປືອກມັນນີ້ ເປືອກໝາກບວບ ເອົາໝາກບວບລົງກ່ອນ ປົກກະຕິນີ້ຄັນມີໝາກບວບສອງສາມໝາກ ເຮົາບໍ່ໃສ່ນ້ຳກໍໄດ້ເດ້ ເພາະວ່າໝາກບວບມັນມີນ້ຳຢູ່ໃນຂອງມັນແຫຼະ. ປົນກັບປາພ້ອມ ແຊບຄັກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກບວບປົນກັບປານີ້ນະ. ຖ້າເບິ່ງໜ້າຕາເປັນແບບໃດ ຫຼັງຈາກແລ້ວ. ປາດໂຕ ทางน่ะ ຄຶ້ມຝົນໝົດມື້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າทางบ้านค่อยตกเด้ เมื่อกี้นี่ แต่ว่าตกบ่ฮอดพี้พี่น้อง หิวข้าว หิวข้าว อาหารก็ใกล้สุกแล้ว อีกหน่อยหนึ่ง <laughs> ອົດບໍ່ໄຫວແລ້ວທາງນະ ກິນກ່ອນເລີຍ ຈ້ຳແຕ່ແຈ່ວ. หนึ่งโมงครึ่ง ทันกินข้าวเที่ยง ໃກ້ສຸກແລ້ວອາຫານກະ ບັນຍາກາດທາງນັ້ນແດດ ມີແດດປ່ຽງທາງນັ້ນ ທາງນີ້ແຫຼະມີຝົນຕະຫຼອດ. ອ້າວ ສຸກແລ້ວ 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 ສຸກແລ້ວ. ອາຫານຂອງເຮົາ ມີປາສາມໂຕໃສ່ນຳກັນ ປົນກັບໝາກບວບ ປາສະກາງໂຕໃຫຍ່ໆເລີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ນີ້ປະມານນີ້ແຫຼະ ໝາກບວບ ມີປາພ້ອມນີ້ ຕາແຊບຢູ່. ເອົາ ເອົາເລີຍໄດ໋. ອືຫື.
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันมา อืม ฮ้อนๆเลย โอ้ กินข้าวบ่ทันฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า ฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ต้องได้ย้ายเลยบัดนี้ มาเด้อพี่น้องมาเด้ออู้ฮ้อนๆนี่ อืม อืม ฝนกำลังสิมาซ้ำฝนกะ ไปไปไปย้าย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  <laughs> ย้ายเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนสิห้ำเลยบัดนี้ อื้อ ย้ายกินอยู่ในก่อน ได้ย้ายเรียบร้อยแล้วบัดนี้เอ้า กินต่อ <laughs> อืม ทางนอกฝนกำลังตกอยู่ทางนอกอะ จากเฮาก็สิแก้เมื่อจังไดแก้เข้าเลยนะ ฝนตกทางมันยังมืดหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย เบิ่งตามสภาพเส้นทางทางพุ่น มันจึงยากหน่อยนึงนะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยถือว่ากิน
<laughs>
เออ ถือว่ากินข้าวกินน้ำถือว่าอิ่มพอสมควรเลย ก็คลิปนี้พี่น้องก็อยากฝากพี่น้องจบส่ำนี้ไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย